เคยไหมเรารู้สึกว่ามันน่าจะต้องเป็นแบบนี้แต่กฎหมายกลับตีความอีกแบบนึงบางครั้งเราคิดว่ามันไม่น่าจะทำได้นะแต่กฎหมายก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ผิดมันเพราะอะไรหลายคนคิดว่าไม่ใช่ว่ากฎหมายมันจะต้องสอดคล้องกับศีลธรรมหรอแต่ทำไมบางทีมันถึงดูแยกออกจากกันขนาดนี้เบื้องลึกเบื้องหลังมันคืออะไรไปฟังกันค่ะสวัสดีค่ะวันนี้รันจาก LawLink นะคะจะมาพาทุกคนไปรู้จักกับทฤษฎีกฎหมายสามชั้นหรือที่หลายคนเรียกว่ากฎหมายสามยุคนั่นเองค่ะซึ่งเป็นทฤษฎีที่จะมาอธิบายว่าทำไมกฎหมายของประเทศเราถึงกลายเป็นแบบทุกวันนี้นี่เองค่ะทฤษฎีกฎหมายสามชั้นนะคะเป็นทฤษฎีที่ท่านอาจารย์ปรีดีเกษมทรัพย์บิดาผู้บุกเบิกวิชานิติปรัชญาของประเทศไทยนะคะได้ตั้งทฤษฎีเอาไว้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการของกฎหมายไทยในหน้าประวัติศาสตร์โดยท่านอธิบายว่ากฎหมายเนี่ยค่ะสามารถอธิบายได้คร่าวๆเป็นทั้งหมดสามยุคค่ะยุคที่หนึ่งยุคกฎหมายชาวบ้านในสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีระบบกฎหมายที่เป็นรูปธรรมแบบในทุกวันนี้อ่ะแล้วในสมัยก่อนเขาใช้อะไรในการตัดสินถูกผิดกันล่ะคำตอบก็คือใช้ศีลธรรมประเพณีแล้วก็ความเชื่อของชุมชนในการตัดสินถูกผิดค่ะในยุคนี้นะคะกฎหมายเกิดจากสามัญสำนึกของชุมชนทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าทำอะไรถูกทำอะไรผิดโดยไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนไว้เป็นตัวหนังสือเลยอย่างเช่นทุกคนรู้ว่าถ้าขโมยของเนี่ยผิดแน่นอนการเกิดขึ้นของกฎหมายในยุคนี้นะคะจารีตประเพณีเนี่ยถือเป็นหัวใจหลักสำคัญสิ่งที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานเนี่ยนะคะก็เลยกลายเป็นกฎที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตามความรู้สึกสำนึกที่ว่าต้องปฏิบัติตามเนี่ยมันไม่ใช่แค่เพราะความเคยชินอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันเป็นเพราะความรู้สึกที่ว่ามันถูกต้องและจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามค่ะซึ่งเหตุผลที่ใช้ในการตัดสินถูกผิดในยุคนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่เหตุผลธรรมดาสามัญเลยเป็นเหมือนสามัญสำนึกไม่ได้มีทฤษฎีอะไรซับซ้อนแล้วทุกคนสังเกตไหมว่ากฎหมายในยุคนี้เนี่ยผูกติดกับศีลธรรมโดยตรงเลยคนที่ทำผิดศีลธรรมเท่ากับทำผิดกฎหมายเมื่อพูดถึงศีลธรรมก็ขาดไม่ได้เลยที่เราจะต้องพูดถึงเรื่องของศาสนาและความเชื่อเพราะว่าศาสนาและความเชื่อเนี่ยต่างก็มีอิทธิพลต่อตัวกฎหมายด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธศาสนาฮินดูดังนั้นรูปแบบการปรากฏตัวของกฎหมายจึงเป็นในลักษณะของกฎหมายประเพณีหรือจารีตประเพณีโดยไม่ได้มีเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะแต่กฎหมายในยุคนี้เนี่ยไม่ได้มีการแยกแยะว่าทำโดยเจตนาหรือว่าไม่ได้ตั้งใจทำเพราะว่าคนสมัยนั้นเนี่ยเชื่อว่าถ้าทำผิดแล้วก็ต้องรับกรรมต่อมานะคะจะเป็นยุคที่สองยุคกฎหมายของนักกฎหมายยุคนี้เนี่ยนะคะเป็นยุคที่พัฒนาต่อมาจากยุคแรกโดยยุคแรกเริ่มเนี่ยคนยังไม่สามารถแยกศีลธรรมออกจากกฎหมายได้แต่ในยุคที่สองเนี่ยนะคะคนก็จะเริ่มมองเห็นแล้วว่ากฎหมายเนี่ยมันเป็นกฎเกณฑ์อีกรูปแบบหนึ่งที่แยกออกมาจากจารีตและประเพณีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในยุคนี้ล่ะในยุคนี้นะคะกฎหมายเริ่มที่จะแยกออกจากศีลธรรมมากขึ้นแล้วก็เกิดแนวคิดใหม่ๆมากขึ้นเช่นการแบ่งประเภทความผิดแบ่งเป็นความผิดอาญาที่เป็นเรื่องระหว่างรัฐกับปัจเจกบุคคลกับความผิดทางแพ่งซึ่งเป็นเรื่องระหว่างบุคคลกับบุคคลหรือหลักเจตนาว่าคุณทำโดยเจตนาหรือคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะทำอย่างเช่นคุณตั้งใจทุบกระจกบ้านคนอื่นให้แตกอันนี้เป็นการที่คุณตั้งใจทำแต่ถ้าคุณประมาทเลินเล่อเผลอเตะลูกบอลเข้าไปโดนกระจกบ้านเขาแตกอันนี้ก็จะได้รับโทษที่แตกต่างกัน กฎหมายเริ่มมีช่องว่างระหว่างศีลธรรมกับกฎหมาย อย่างในวงกลมนี้นะคะ สมมติว่าวงกลมนี้เนี่ยเป็นกฎหมายในยุคกฎหมายชาวบ้านที่ใช้ศีลธรรมในการตัดสิน แต่ในยุคกฎหมายของนักกฎหมายเนี่ยค่ะ เริ่มมีพื้นที่แรงเงาเล็กๆเล็กๆเล็กๆทยอยเข้ามาเพิ่มเนี่ยนะคะ ตรงส่วนนี้เนี่ยจะใช้การตัดสินที่แตกต่างออกไปจากศีลธรรม ซึ่งเราเรียกมันว่าการใช้เหตุผลของนักกฎหมายในการตัดสินเพิ่มขึ้นมาค่ะ ตัวอย่างเช่น การนอกใจตามศีลธรรมแล้วเนี่ยการมีชู้มันผิดมาก แต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ยไม่ได้ห้ามไว้โดยตรง หรืออย่างการโกหกเนี่ยค่ะ มันผิดศีลธรรม แต่ในทางกฎหมายเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมาย ยกเว้นว่าคุณไปโกหกศาลหรือโกหกเพื่อหลอกลวงเอาทรัพย์ของผู้อื่นมา จะเห็นได้ว่าในยุคนี้เนี่ยผู้ที่ตัดสินและชี้ขาดคดีก็คือนักกฎหมาย กฎหมายในยุคนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากสามัญสำนึกของประชาชนอีกต่อไป แต่เกิดจากการตีความของนักกฎหมาย นักกฎหมายได้คิดและสร้างหลักการกฎหมายใหม่ๆขึ้นมา เพื่อให้เกิดความยุติธรรมในสังคม นี่คือยุคที่นักกฎหมายมีอำนาจมาก เพราะว่านักกฎหมายได้ใช้เหตุผลปรุงแต่งในการตีความกฎหมาย ไม่ได้ใช้เพียงสามัญสำนึกแต่เพียงอย่างเดียวอีกต่อไป หลักกฎหมายหรือหลักนิติศาสตร์จึงกลายเป็นรูปแบบหลักของการปรากฏตัวของกฎหมายในยุคนี้ นักกฎหมายเนี่ยเริ่มมีบทบาทมากขึ้น เพราะว่ากฎหมายมันซับซ้อนมากขึ้นจำเป็นที่จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการมาอธิบายและตีความมาต่อกันที่ยุคสุดท้ายแล้ว ยุคที่สาม คือยุคกฎหมายเทคนิค เพราะสังคมมีความซับซ้อนมากขึ้น มีเทคโนโลยีเข้ามามากขึ้น มีธุรกรรมกับต่างชาติมากขึ้น กฎหมายจึงจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อที่จะรองรับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้ แต่ก็มาพร้อมปัญหา นั่นคือบางทีกฎหมายก็ไม่ได้สะท้อนความรู้สึกของคนทั่วไปอีกต่อไป จำวงกลมในยุคที่สองได้หรือเปล่า เรากลับมาดูที่วงกลมนี้กันดีกว่าค่ะ ในยุคที่สองเนี่ยวงกลมจะแบ่งเป็นสองฝั่ง คือฝั่งที่เป็นศีลธรรม และฝั่งที่เป็นเหตุผลของนักกฎหมาย แต่ในยุคนี้เนี่ยเรามีวงกลมอีกวงหนึ่งเข้ามาแทรก อ่ะซึ่งวงกลมทางนี้ค่ะ เราจะเรียกมันว่ากฎหมายเทคนิค เพราะมันใช้เหตุผลทางเทคนิคที่แตกต่างออกไปจากศีลธรรม หรือก็คือไม่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมเลย หลายคนคงจะสงสัยว่าอ้าวแล้วกฎหมายที่มันใช้เหตุผลทางเทคนิคมันคืออะไรบ้างล่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟัง ก็อย่างเช่น กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือว่า พี ดี พี เอ อ่าอันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศีลธรรมเลย เพราะมันเป็นข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรืออย่างกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา กฎหมายคุ้มครองธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือกฎหมายภาษีที่ซับซ้อน จะเห็นได้ว่ากฎหมายพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับศีลธรรมเลย แต่มันถูกกำหนดมาเพื่อที่จะทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบเรียบร้อยจะเห็นได้ว่ากฎหมายเหล่านี้เนี่ยเฉพาะทางมากเลยถูกไหมคะ หรืออย่างพรบเกี่ยวกับการจราจรเนี่ย อย่างเวลาคุณขี่มอเตอร์ไซค์กฎหมายก็บังคับให้คุณสวมหมวกกันน็อกถูกไหมคะ แต่ในความเป็นจริงต่อให้คุณไม่ได้สวมหมวกกันน็อกคุณก็ไม่ได้ทำผิดศีลธรรมอะไรนี่ แต่การที่คุณไม่ได้ทำผิดศีลธรรมไม่ได้หมายความว่าคุณทำถูกกฎหมายนะคะ เพราะกฎหมายกำหนดให้คุณต้องใส่หมวกกันน็อกค่ะอย่างที่ได้กล่าวไปกฎหมายในยุคนี้นะคะ ไม่ได้ใช้ศีลธรรมในการตัดสินอีกแล้ว แต่ใช้เหตุผลทางเทคนิคในการตัดสินค่ะแต่ กฎหมายในยุคกฎหมายเทคนิคเนี่ยนะคะ ก็มาพร้อมกับปัญหาเหมือนอย่างที่เราได้กล่าวกันไปเมื่อตอนต้นคลิป ว่าทำไมรู้สึกเหมือนกฎหมายมันไม่ตรงใจเราเลย เพราะว่ากฎหมายนี้นะคะ ได้ใช้เหตุผลทางเทคนิคในการตัดสิน ไม่ได้ใช้ตามความรู้สึกของคนทั่วไปอีกต่อไปทั้งนี้กฎหมายในยุคปัจจุบันไม่ได้ละทิ้งศีลธรรมซะทั้งหมดนะคะ แต่กฎหมายเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับสังคมที่ซับซ้อนขึ้น บางครั้งความถูกต้องของกฎหมายก็อาจจะไม่ได้ตรงตามความรู้สึกทางศีลธรรมของเรา แต่นั่นก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเข้าใจกฎหมาย เพื่อที่จะได้ปกป้องสิทธิของตัวเองนั่นเองค่ะและตอนนี้ถ้าคุณมีปัญหากฎหมายไม่แน่ใจว่าควรจะทำอย่างไร ลองมาใช้แพลตฟอร์ม Legardy ดอท คอม แพลตฟอร์มหาทนายความออนไลน์ หาทนายออนไลน์ หา Legardy เราเชื่อมต่อคุณกับทนายความมืออาชีพที่พร้อมให้ปรึกษากฎหมาย ตอบทุกข้อสงสัย และช่วยแก้ปัญหาของคุณอย่างตรงจุด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัว ธุรกิจ ทรัพย์สิน หรืออาญา เรามีผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณ คลิกลิงก์ในคำบรรยาย หรือค้นหา Legardy เพื่อเริ่มต้นปรึกษาวันนี้ หาทนายออนไลน์ หา Legardy